ไม่ต้องเป็นห่วงตอนนี้มันดึกแล้วเดี๋ยวผมให้นอนบ้านผู้ใหญ่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องดูผู้เสืออีกดีเลย
นี่แหละครับ
ครับผมดาบตำรวจศิลภพผู้งามเจ้าหน้าที่ชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมตำรวจไปตรวจท้องที่นะครับแล้วก็ เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับก็เลยถือโอกาสจอดพักค้างที่
คุณตำรวจมาปฏิบัติงานชุมชนสัมพันธ์แถวนี้นี่ก็มืดแล้วครับจะเข้าไปค้างในอำเภอก็ไกลอยู่ก็ต้องหาที่ค้างที่หมู่บ้านนี่แหละครับ
คุณตำรวจไม่ต้องเป็นห่วงตอนนี้มันดึกแล้วเดี๋ยวผมให้นอนบ้านผู้ใหญ่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องดูผู้เสืออีกดีเลย ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปเคลียร์ผู้ใหญ่ให้นะ ผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่อ้าวสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ คือนายตำรวจสองคนมันกลับบ้านไม่ทันนะครับมันมืดแล้ว อยากจะให้นอนบ้านผู้ใหญ่สักคืนได้ไหมครับ
โอ้ยชาวบ้านใจดีครับนอนบ้านผู้ใหญ่สุดหรูแล้วครับในหมู่บ้านเนี่ย
เรียบร้อยครับ
ตกลงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ผู้ใหญ่เขาไม่ให้นอนนะพี่ เขาบอกไม่สะดวก
เอาทำเหมือนได้เฮ้ยแล้วคืนนี้จะนอนที่ไหนล่ะเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรนะพี่ ผมยังมีอีกที่หนึ่งที่เนี่ยมีอยู่บ้านผู้ใหญ่เยอะแยะเลย
นี่จริงๆนะ
เดี๋ยวผมพาไปพี่อย่าช้าเลย
ดีครับ ตำรวจนะไปถึงไหนๆชาวบ้านก็รักแบบนี้แหละครับ
ถึงแล้วถึงแล้ว นี่พี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ มาเนี่ยหลังนี้แหละพี่
โอ้ยวังเวงขนาดนี้เชียวโอ้โห
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
บ้านล้างไง ดีไหมลูก
เก่งยังปากจริงๆ
จะให้ผมอยู่บ้านร้าง แล้วมันมี อะไรไหมเนี่ย
บ้านล้างมันจะมีอะไร มันก็แค่ล้าง
นั่นดูมันพูดครับ
แล้ว งั้นเดี๋ยวผมขอมุ้งหลังหนึ่งเผื่อยุงมันกัดอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องกลัว บ้านเนี้ยยุงไม่กัดหรอก
เอ้า
บ้านนี้ยุงไม่กัด มันจะเป็นไปได้ยังไง
ก็บ้านนี้ยุงมันจะกัดได้ยังไงพี่ก็มันล้างมา10 ปีแล้ว
ฮะ10 ปีแล้ว
ล้างมา 10 ปีแล้ว
ไม่มีใครเนี่ยเข้ามาให้มันกัดในบ้านเนี้ย10 ปีแล้ว แล้วยุงมันจะอยู่หาพระแสงด้ามจิ้วอะไรเนี่ยไม่มียุงหรอก แล้วพี่เพิ่งมาอยู่วันนี้วันแรก ยุงมันยังไม่รู้หรอกว่ามีคนมาอยู่
ร้างมา10 ปียุงไม่รู้เลยไม่มากัดบ้าแล้วใครก็คิดอย่างนี้แล้วโอ้โห
แต่อะไรอะไรอ่ะ มันอาจจะรู้ก็ได้นะพี่
เอาเวน
แต่พวกนี้มันไว ไปละ โชคดี
ไปแล้วเอาเฮ้ยทีเนี้ยเลยต้องกลัวทั้งยุงทั้งผีเลยเดี๋ยวเอามันกลับมาก่อนมาขอคุยด้วยหน่อยจะให้กลัวยุงหรือกลัวผีมากกว่ากันตัดสินใจยากนะเนี่ย
บอกว่าบ้านผู้ใหญ่บ้านคับแคบก็เลยพาไป พักบ้านร้างบ้านหนึ่งนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ร้างมาเป็นเวลา10 ปีแล้วนะครับกลัวว่ายุงจะชุม ก็เลยขอให้ไปหามุ้งมาให้ทีนี้พวกเองนอนกันเนี่ยไม่มียุงจะไม่มีกัดแน่นอน ยุงเนี่ย10 ปีที่ผ่านมานะมันรู้ว่าบ้านหลังนี้ร้างตำรวจมานอนคืนนี้เป็นคืนแรกยุงมันยังไม่ทันรู้หรอก
ขอขอบคุณดาบตำรวจศิรภพผู้งาม เจ้าหน้าที่ชุมชนสัมพันธ์สภ.ดอนตูมจังหวัดนครปฐมเจ้าของเรื่อง ยุงคงไม่รู้
รายการคดีเด็ด ขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์ โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุด พร้อมเหตุผลมาที่ ตู้ปน2ปนฝบึงทองหลางกรุงเทพ 10242 พร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ ใครมีเรื่องดีใครมีเรื่องเด็ดส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ดตู้ปน2ปนฝบึงทองหลางกรุงเทพ 10242